สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีคำถามที่เราได้ยินคำถามมาบ่อยมากเลยนะ ตั้งใจมาเปรียบเทียบกันนะ ก็คือรถ Yaris นะครับ อันนี้ Yaris นะ เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปนะ ที่ขายในบ้านเราเนี่ย กับตัวนี้ครับ gr yaris นะครับ gr yaris เนี่ยจริงๆก็เป็นรถที่คนก็ถามว่าทำไมเป็น Yaris ที่เอาเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วขายแพงจัง ผมโชคดีนะได้มาครอบครองรถคันนี้ไว้อยู่นะ ก็ซื้อมาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วแล้ว แล้วก็เรียกว่าคนก็ถามเยอะมากว่าเฮ้ยมันเหมือน Yaris ธรรมดาหรือเปล่า แล้วทำไมมันถึงขายแพงจังนะ บอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆรถสองคันนี้ด้านน้ำเงินกับด้านแดงเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะ คนละคันกันเลยนะครับ ต้องเรียกว่าไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ gr yaris เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เราจะให้ดูเลยนะว่าจริงๆอ่ะรถของเขาเนี่ยเป็นรถที่ผลิตขึ้นมาพิเศษนะ เป็นรถที่เขาเรียกว่า homologation ก็คือรถที่เอามาทำเพื่อแข่งแรลลี่โดยเฉพาะนะ ซึ่งกฎของการเอารถเข้าไปแข่งแรลลี่เนี่ยเขาต้องมีการผลิตรถเพื่อจำหน่ายในตลาดโลกให้ถึง สองหมื่นห้าพัน คัน ซึ่งรถคันนี้คือรถที่ต้องผลิตออกมาโดนบังคับให้ผลิตออกมา สองหมื่นห้าพัน คัน เพื่อสามารถเอารถรุ่นนี้เข้าไปแข่งใน World Rally Championship ได้นะครับ ก็รถคันนี้ก็เลยเป็นตัวที่เรียกว่าพิเศษมากนะสำหรับคนที่เฝ้าติดตามรอ Toyota กลับมาสู่สังเวียน ดับเบิลยู อาร์ ซี อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ครั้งล่าสุดนู่นก็คือสมัยที่ได้แชมป์ก็คือตอนที่ได้ใช้ตัว Celica จี ดี โฟร์ นะ แต่ตัวนี้ต้องเรียกว่าเปิดศักราชใหม่มาก็เป็นแชมป์แล้วนะครับของ gr yaris เนี่ยจริงๆก็แสดงความยินดีกับทีม Toyota ด้วยนะ เพราะว่า gr yaris เนี่ยตอนนี้ได้แชมป์ World Rally Championship แล้วนะครับ ถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ยเราบอกเอ๊ะหน้าตามันโหดกว่า Yaris ทั่วไปหรือเปล่า เพราะนี่ตัวนี้ก็คือ Yaris ที่ขายทั่วไปนะ เรียกว่ากระจังหน้าก็ใหญ่ อันนี้จะใหญ่ใหญ่มากนะ แต่ที่เห็นชัดข้างในเนี่ยในกระจังหน้าเนี่ยก็เรียกว่ามีอินเตอร์คูลเลอร์ให้ด้วยนะ รถผมจะค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งไปลงสนามมา โดยรวมเนี่ยขับดีมากนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าก็จะคล้ายๆกันนะ ทรงจะเป็นแบบ แอล อี ดี หลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับ Daytime Running Light คล้ายๆกันนะ แต่ตัวนี้หน้าตาเขาจะออกมีเหลี่ยมมีสันดุดันกว่านะครับ ตัวที่เขาใช้ได้จริงก็คือตัวด้านล่างเนี่ยจะมีช่องลมเข้ามานะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องที่เอาลมเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็มีโฟลว์ของลมเนี่ยออกมานะครับที่ล้อเพื่อระบายความร้อนของเบรกด้วย ล้อก็เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมกับยางที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของมิชลินเลยนะครับ Pilot Sport โฟร์ เอส นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วครับ แล้วก็เบรกเนี่ยถ้าเราเห็นนะ จานใหญ่เบิ่มเลยนะ เบรกหน้าเนี่ยใหญ่กว่า Supra อีกนะครับ เบรกมีโลโก้ gr ด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นเบรกสำหรับรถที่มี เป็น performance car โดยเฉพาะนะครับ รูปร่างเราเห็นเนี่ยด้านนอกเนี่ยก็จะดูสปอร์ตมากแล้ว พอมาดูด้านข้างจะเห็นเลยว่ารถที่มันแตกต่างมากก็คือเขาเป็นรถ สาม ประตู เขาไม่ใช่เป็นรถ ห้า ประตูนะ Yaris ทั่วไปถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นรถ ห้า ประตูนะครับ แถมประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบ frameless ด้วยนะกระจกแบบ frameless ไม่มีเรียกว่าเป็นสันประตูมานะ เป็นกระจกแบบ frameless เลยไม่มีเฟรมเลยนะครับ ด้านหลังก็จะดู slope นะหลังคาเนี่ยเขาจะทำเรียบไล่ลงมาและหลังคาที่สำคัญข้างบนเนี่ยวัสดุที่ใช้ก็เป็นคาร์บอน เป็นคาร์บอนด้วยเบานะเน้นน้ำหนักเบาเพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านท้ายเนี่ยพอมันลาดลงมาเนี่ยจะได้สปอยเลอร์เนี่ยอันใหญ่เบิ่มเลย ดูสวยงามนะก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดง ส่วนมากคนจะใช้สีขาวแหละ gr Yaris นี่สีขาวเยอะสุด แต่สีแดงก็เป็นสีที่คนนิยมลองมานะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟอีกทรงหนึ่งนะไม่เหมือนกับ Yaris นะครับ แล้วก็มีโลโก้ gr ที่เห็น ด้านล่างก็จะมีโลโก้ จี อาร์ โฟร์ อันนี้เพื่อบอกให้เห็นว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับชายล่างก็จะมี diffuser นะ พร้อมกับท่อออกเป็นท่อคู่นะ ตัวนี้เป็นท่อแต่งมาแล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นท่อคู่เหมือนกันนะครับ ก็จะดูสวยงามนะ ก็จะดูสปอร์ตละพูดง่ายๆนะครับ ที่สำคัญนะรถคันนี้คือด้วยความที่เป็นรถที่มี performance สูงนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามัน performance ค่อนข้างสูงนะ ออกตัวดีมาก เพราะว่าเขาเน้นคือน้ำหนักเบา ฉะนั้น component ที่ใช้ในรถเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยจะเลือกวัสดุที่มันน้ำหนักเบานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ เป็นคาร์บอนนะ ฝาหน้าแผงประตูสองข้าง รวมถึงฝาท้ายเป็นอลูมิเนียมหมดเลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาจะเบามากนะไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็นเหล็กเลยนะครับ อันนี้ก็คือช่วยนะครับให้รถนี่มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เนี่ยเปิดมาก็จะเห็นโลโก้ gr เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าที่พวงมาลัยนะ ที่เบาะนะ แล้วก็ที่พรมนะ แล้วก็สุดท้ายนี่ที่คอนโซลตรงนั้นก็จะมี gr โลโก้ เรียกว่าบ่งบอกถึง branding ใหม่ของ Toyota ที่เขาพยายามจะเน้นเรื่องมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็คือ gr Gazoo Racing เนี่ย ก็จะมีโลโก้อยู่ให้เห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ เบาะเบาะตัวนี้ก็จะเป็น bucket seat นะ นั่งได้สบายมากเลยนะครับ แต่ทุกอย่างในนี้ต้องบอกว่าเป็น manual นะครับ อันนี้เป็น bucket seat เป็นหนังสลับกับผ้าที่เป็นแบบหนังแบบ Alcantara ดีกว่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยโลโก้ gr ก็จะวิ่งขึ้นมานะ เป็นกราฟิกสวยๆนะครับ จอนี่เขาให้จอเป็นแบบเล็กมากนะ ต้องบอกก่อนว่าเร็วมาติดตั้งที่เมืองไทยว่างั้นเถอะ สเปคเมืองนอกก็จะเป็นจออีกแบบหนึ่ง ไม่มีกล้องถอยให้นะ ทุกอย่างเป็น manual หมดนะครับ กล้องถอยยังไม่มีมาให้เลย ยังโชคดีว่าได้กระจกแบบตัดแสงมาให้นะ แต่ว่าทุกอย่างเป็น manual หมด แอร์เนี่ยได้แอร์ดิจิตอลแบบ dual zone ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าจริงๆ รถคันนี้ไม่เน้นความสะดวกสบายหรอกนะ เพราะเบาะเบอร์อะไรทุกอย่างปรับ manual หมด รวมถึงเกียร์ด้วยนะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ที่แบบเรียกว่าสุดยอดมากนะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ shift เนี่ยเนี่ยต้องบอก สั้นกระชับมือมากนะโอ้โหเวลาขับใน track เนี่ยสนุกมากเพราะมันแบบโอ้โหมัน shift มัน change ได้สั้นอะแบบสไตล์รถรถสปอร์ตเลยนะครับขับดีมากนะครับที่สำคัญนะระบบการขับขี่เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนได้ถึงสามโหมดเลยนะครับตัวเนี้ยถ้า push ก็จะเป็น normal นะครับถ้าเวลาเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็จะหมุนไปด้านซ้ายมือนะครับก็จะขึ้นคำว่าสปอร์ตขึ้นและหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมด track track นี่ก็เรียกว่าใช้ใน track จริงๆคือการขับขี่สามรูปแบบนี้ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเป็น normal mode เนี่ยก็เรียกว่าการขับขี่ของรถเนี่ยจะเหมือนขับเคลื่อนล้อหน้านะคือน้ำหนักจะทิ้งไปด้านหน้าอยู่หกสิบด้านหลังอยู่สี่สิบนะครับส่วนเวลาเปลี่ยนเป็นโหมดที่เรียกว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยการกระจายน้ำหนักของรถเนี่ยจะกระจายไปด้านหลังเนี่ยเจ็ดสิบด้านหน้าเหลือสามสิบอันนี้แบบเรียกว่าแบบโอ้มหัศจรรย์มากนะแล้วก็พอสุดท้ายเปลี่ยนเป็น track mode เนี่ยการขับขี่จะ weight distribution จะกระจายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยคือเรียกว่าแบบเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบกระจายน้ำหนักได้สมบูรณ์มากนะครับเป็นรถที่เรียกว่าโอ้ไม่รู้สร้างมาได้ไงด้วยเทคโนโลยีดีแบบขนาดนี้นะรวมอยู่ในรถคันนี้นะครับคือคนที่ชอบขับรถเนี่ยบอกเลยนี่คือสวรรค์เลยนะครับขับดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันนะเพราะเครื่องยนต์เนี่ยคือไฮไลท์ของรถคันนี้เลยเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของ gr yaris นะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ที่เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะแล้วก็มีเทอร์โบให้ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ก็ต้องมาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์สามสูบที่แรงที่สุดในโลกก็คือผลิตม้าได้ถึงสองร้อยหกสิบเอ็ดม้าเลยนะบวกกับเกียร์หก speed ที่เมื่อกี้ผมเรียนไว้เนี่ยคือมันเข้ากันได้ดีมากเลยนะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ช่วยในการทรงตัวนะเวลาไปขับใน track เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยมหัศจรรย์เลยแหละครับนะไม่น่าเชื่อว่าจะผลิตรถออกมาได้ดีขนาดนี้นะทั้งการควบคุมอัตราเร่งนะครับแล้วก็การกระจายน้ำหนักที่ดีนะครับรถคันนี้เรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับก็นอกจากเครื่องยนต์ตัวนี้จริงๆมันแรงเป็นปกติอยู่แล้วนะจริงๆก็สามารถเอาไป modify อะไรได้อีกเยอะเลยนะครับส่วนมากก็ไป modify เพิ่มกันอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยม้านะผมว่ามันโอ้โหเรียกว่าขับกันเนี่ยซุปเปอร์คาร์ก็อายเหมือนกันนะเพราะว่า performance เขาดีจริงๆนะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะของ gr yaris ผมมาให้ดูเทียบกันก่อนนะกับ Yaris ที่ขายกันในบ้านเราเนี่ยคือเหตุผลที่มันต่างเนี่ยเพราะมันแทบจะทุกอย่างเลยคือมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคนละคนละคันกันเลยดีกว่านะไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะเป็นรถดีนะแต่จริงๆวัตถุประสงค์ของการใช้งานของเขาก็คือใช้งานในเมืองเป็นหลักละนั้นตัวนี้ก็คือเน้นคือเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบประหยัดน้ำมันใช้งานดีนะแล้วก็โดยสารห้าคนสบายๆนะพื้นที่ห้องโดยสารอะไรก็ใหญ่โตนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูจริงภายในเขาก็ตกแต่งได้ดีนะรถคันนี้ผมจะบอกให้เลยเนี่ยรีวิวไปหลายรอบคันนี้นะครับโดยเฉพาะคันนี้ใหม่มากนะออปชั่นเนี่ยจริงๆให้เยอะกว่า gr Yaris ด้วยนะพวกออปชั่น gadget ต่างๆนะจอเจออะไรก็มีให้ gr Yaris ไม่มีจอให้นะครับอันนี้มีกล้อง ติดรถมาให้ตั้งผมว่าต้องมีอยู่ สี่ห้า ตัวนะพร้อมกับระบบความปลอดภัย ที่เขาจัดมาเต็มเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เน้นคือขับขี่นะอันนี้คือขับขี่ความสนุกในการขับขี่ก็ต้องตัวนี้นะครับเพราะราคาเนี่ยเขาต่างกันเยอะมากนะคันนี้ Toyota Motor เอามาจัดจำหน่ายจำกัดนะครับเมืองไทยตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดล็อตแรกเข้าเข้ามาห้าสิบล็อตที่สองเข้ามาอีก ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดคันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคันเท่าเองนะในในประเทศเราแต่ว่าคันนี้ราคาเขาตั้งขายอยู่สองล้านหกเก้านะแพงมากนะแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับ Yaris บ้านเราเนี่ยก็ตัวหนึ่งราคาตัวท็อปสุดอย่างคันนั้นนะก็อยู่ประมาณ หกแสน ไปปลาย เจ็ดแสน บาทนะครับก็คนก็จะถามว่าทำไมถึงต้องซื้อรถ Yaris แพงขนาดนี้ต้องมาลองขับกันดูเองครับเพราะว่ารถสองคันนี้จริงๆต้องบอกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะชัสซีใหม่จริงๆชัสซีผมลืมเล่าให้ฟังว่าชัสซีคันนี้ครึ่งหน้าเนี่ยเป็นตัวชัสซีของ Yaris ใหม่นะแต่ครึ่งหลังเนี่ยเขาใช้ชัสซีของตัว ซี เอช อาร์ หรือก็เป็นชัสซีเดียวกับโคโรล่านั่นแหละฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่าเป็นชัสซีที่ผลิตขึ้นมาใหม่หมดเลยนะความแข็งแรงของชัสซีเนี่ยดีมากนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นเกร็ดความรู้คร่าวๆนะครับที่ให้หลายๆท่านเนี่ยเลิกสงสัยว่าเฮ้ยไอ้สองคันเนี้ยมัน Yaris เหมือนกันนะโดยเฉพาะโลโก้เขียน Yaris เหมือนกันโลโก้ยังเหมือนกันเลยมันต่างกันตรงไหนนะครับก็วันนี้คิดว่าคงคลายข้อสงสัยหลายๆท่านได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ